ผมชื่อคเชนแสงภักดีครับร้าน Aliceia Guitars ร้านนี้ทำธุรกิจเกี่ยวกับการรับสั่งทำกีตาร์แล้วก็ซ่อมกีตาร์นะฮะแต่ปัจจุบันนี้เหลือแต่ซ่อมอย่างเดียว เริ่มต้นจากที่เราเริ่มทำกีตาร์มาตอนอายุ 16 นะฮะแล้วก็ประสบการณ์ตรงนั้นก็ทำนิดๆหน่อยๆแล้วก็เล่นเองนะครับเล่นดนตรีเสร็จแล้วมีคนชอบกีตาร์เราเราก็ขายเราทำใหม่จนกลายเป็นประสบการณ์ ครั้งแรกเลยก็ ก๊อปปี้ก่อน หมายความว่าขอยืมกีตาร์เข้ามาดูตัวอย่างนะฮะ พอหลังจากที่ตัวแรกก๊อปปี้เสร็จแล้วปั๊บตัวต่อมาก็คือใช้ตรรกะแล้วสมมุติว่ามันมีกีตาร์อยู่ตัวหนึ่งนะฮะเอามาให้พี่ซ่อม พี่ไม่เคยเจออาการนี้มาก่อนเลยว่าจะต้องซ่อมยังไง แต่พี่มีความมั่นใจอยู่เลยว่า ซ่อมได้ 100% เพราะเราหาเหตุจากผลได้ ก่อนที่เราจะมาเปิดเนี่ยเราทำเป็น hobby นะฮะทำเป็นงานอดิเรกไปเรื่อยๆใช้เวลาหลายปีอยู่แต่ว่าปีหนึ่งอาจจะทำแค่ตัวหนึ่งหรือ2ปีอาจจะทำตัวหนึ่งอะไรเงี้ยนะฮะจนกระทั่งมาเริ่มทำธุรกิจนี้จริงๆเนี่ยอายุเข้าไปก็เกือบ30 ปีละ27 28 ซ่อมกีตาร์แต่ละตัวเนี่ยวันหนึ่งผมซ่อม เฉลี่ยนะฮะซ่อมเฉลี่ยก็ประมาณ10ตัว บางตัวเนี่ยใช้เวลาแค่20นาทีแต่บางตัวใช้เวลาถึง 4-5 ชั่วโมงบางตัวนี่ต้องทิ้งเอาไว้เนี่ยเป็นอาทิตย์ในกรณีที่ซ่อมแตกใช่ไหมฮะเราจะต้องมีเคลือบสีทำอะไรอย่างเงี้ยนะฮะก็จะใช้เวลานานหน่อย ทั่วลูกค้าส่วนใหญ่ที่จะมานี่ก็มีหมดนะฮะต่างจังหวัดหรือกรุงเทพบางทีต่างประเทศก็มีฝรั่งบางคนโทรมาจากฮ่องกงว่าพรุ่งนี้อยู่ไหมถ้าอยู่ก็บินเข้ามาเอากีตาร์มาให้ซ่อม
หลังจากนั้นก็คือจะเข้าเครื่องแต่งเสร็จทั้งหมด เมื่อเข้าเครื่องแต่งเสร็จทั้งหมดเนี่ย หลังจากนั้นพี่ก็จะใส่สาย พอใส่สายปุ๊บ พี่เชนแกก็จะเช็ค saddle เช็ค nut คาบใหม่ทั้งหมด
ผมรับซ่อมกีตาร์ทุกประเภทนะฮะก็มีกีตาร์โปร่งกีตาร์ไฟฟ้าเบส พวกแมนโดลินพวกไวโอลินก็มีคนมาให้ซ่อม ความยากง่ายผมว่ามันไม่มีอะไรยากนะ มันไม่มีอะไรยากมันมีแต่ว่าเราขี้เกียจทำอันไหนมากกว่าขี้เกียจทำอันไหนมากกว่า การทำธุรกิจที่ดีเนี่ยผมมีความรู้สึกว่าเราจะต้อง สร้างความสุขให้ลูกค้า นะฮะหมายความว่า สมมุติว่าลูกค้าเข้ามาที่ร้านนี้แล้วบอกว่า ผมจะเอากีตาร์มาทำสี ใช่ไหมฮะ ความจริงใจของเราเป็นสิ่งแรกคือผมจะบอกเฮ้ยน้อง กีตาร์สียังดีอยู่เลยอย่าไปทำมันเลย มันเปลืองเงินนะ พี่ว่าไปทำในส่วนอื่นที่มันมีความสำคัญกับสิ่งนั้นๆดีกว่าความจริงใจของเราที่เราให้กับเขา และความรู้สึกหลักๆของคนที่เป็นพ่อค้าควรจะคิดว่าเรา จะต้องมีความสุขถ้าลูกค้าได้รับความสุข
I don't care. ไม่เป็นไร This I don't care. I don't mind. Just make it strong. That's all, strong.
กีตาร์บางตัวนี่จะแตกเละจนแบบสภาพที่แบบหมอไม่รับเย็บแล้วนะฮะแต่เราก็พยายามจะซ่อมให้เขาแต่มันไม่มีทางดีได้เพราะมันเละหมดนะฮะ เราเห็นสภาพที่ซ่อมออกมาเนี่ยถึงแม้เราจะเสียเวลามาก แต่เราก็ไม่อยากจะคิดเขา ในราคาที่ควรจะเสีย คือเราต้องคิดเขาให้ถูกเท่ากับผลงานที่ออกมา การเริ่มต้นของการทำธุรกิจ ผมว่าสิ่งแรกเลยคือต้องมีความสามารถมีประสบการณ์ในสิ่งนั้นๆก่อนนะครับ อย่าไปคิดว่าเฮ้ยเราเอากีตาร์ลูกค้ามาแล้วมาฝึกมือ นะฮะเพราะว่าทุกคนก็รักทรัพย์สินของตัวเองทั้งนั้นนะครับ แล้วก็สิ่งสำคัญคือ ใจฮะต้องมีใจให้กับงานตรงนั้น อย่าคิดว่างานนี่คือ job เราควรจะคิดว่ามันเป็น hobby งานของผมคือ hobby ผมทำงานยันเช้าได้ทุกวัน เพราะว่าผมมีความสุขกับงานนั้นๆ สำหรับผู้ที่มี ชอบเสียงเพลงนะฮะแล้วก็รักในกีตาร์นะครับ ถ้ากีตาร์มีปัญหาอะไรมาหาเราได้เลยครับ ตลอดเวลาครับ ที่ร้าน Aliceia ซอยพระราม 91 ถนนพระราม 9 ครับ
หากคุณผู้ชมทางบ้านท่านใดสนใจที่จะประชาสัมพันธ์ธุรกิจของตนเอง ก็สามารถโทรเข้ามากันได้นะคะ ที่หมายเลข 026907835 หรือว่าจะส่งข้อมูลของธุรกิจคุณผู้ชมมาได้ที่ sme+@hotmail.com ค่ะ